ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีนะคะ เริ่มต้นจากสิ่งนี้ค่ะ ใครหลาย ๆ คนไม่รู้ในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเขาไม่รู้เลยค่ะ เขาพูดกับตัวเองนะคะ ด้วยคำพูดที่ดูถูกตัวเอง เหยียดหยามตัวเอง ด้อยค่าตัวเองอย่างต่อเนื่อง และนั่นคือสาเหตุค่ะที่ทำให้เขาดึงดูดคนนะคะ ที่ด้อยค่าตัวเอง คนที่ไม่ได้คู่ควร คนที่มีพลังงานที่ลบๆอะค่ะ เข้ามาหาคุณจริง ๆ ไม่ใช่แค่คนนะคะ สถานการณ์ชีวิตรวมถึงการเงินของคุณด้วยสุขภาพของคุณด้วยนะคะ สิ่งที่สำคัญถ้าคุณอยากเป็นคนใหม่นะคะ คุณสามารถเริ่มต้นจากคำพูดค่ะ โดยเริ่มจากคำพูดดีๆกับตัวเองค่ะ เมื่อไรที่คุณรักตัวเองจริง คุณจะพูดกับตัวเองดีๆ และเมื่อนั้นไว้คุณเปลี่ยนพลังงานคุณเปลี่ยน คุณจะสามารถดึงดูดคนดีๆ สถานการณ์ดีๆ เงินดีๆ สุขภาพดีๆ เข้ามาหาคุณค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมีชีวิตที่ดีนะคะ เริ่มต้นจากคำพูดนะคะ พูดกับตัวเองดีๆนะคะ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าใครชอบวิดีโอสาระดีๆ แบบนี้กดติดตามหวายในช่อง TikTok Facebook และ YouTube นะคะ ที่ชื่อว่า Minim Studio พบกันใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้ไปเข้าป่าแล้ว เจอกันนะคะ